ทุติยทุตถโทสะสิกขาบท ว่าด้วยภิกษุขัดเคืองมีโทสะสิกขาบทที่สอง เรื่องพระเมติยะและพระภูมิชกะ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นพระเมติยะและพระภูมิชกะกำลังลงจากภูเขาคิชกูฏ มองเห็นแพะตัวผู้กับตัวเมียกำลังสืบพันธุ์กัน จึงกล่าวว่า เอาเถิด พวกเราจะสมมุติแพะตัวผู้เป็นพระทัพพมัลลบุตร สมมุติแพะตัวเมียเป็นภิกษุณีเมติยา จะกล่าวว่า ครั้งก่อนพวกเรากล่าวหาพระทัพพมัลลบุตรด้วยได้ยินมา แต่บัดนี้พวกเราได้เห็นพระทัพพมัลลบุตรเสพเมถุนกับภิกษุณีเมติยาด้วยตนเอง ท่านทั้งสองได้สมมุติพระทัพพมัลลบุตรเป็นแพะตัวผู้ สมมุติภิกษุณีเมติยาเป็นแพะตัวเมีย แล้วแจ้งให้ภิกษุทั้งหลายทราบว่า ครั้งก่อน ละถึง แต่บัดนี้พวกเราได้เห็นพระทัพพมัลลบุตรเสพเมถุนกับภิกษุณีเมติยาด้วยตนเอง ภิกษุทั้งหลายกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลาย พวกท่านอย่ากล่าวอย่างนี้ ท่านพระทัพพมัลลบุตรจะไม่ทำกรรมเช่นนั้น แล้วนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์สอบถาม ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามท่านพระทัพพมัลลบุตรว่า ทัพพะ เธอจำได้ไหมว่าเคยทำตามที่ภิกษุเหล่านี้กล่าวหา ท่านพระทัพพมัลลบุตรกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคย่อมทรงทราบว่า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร แม้ครั้งที่สอง พระผู้มีพระภาคตรัสถามท่านพระทัพพมัลลบุตร แม้ครั้งที่สามตรัสถามท่านพระทัพพมัลลบุตรว่า ทัพพะ เธอจำได้ไหมว่าได้ทำตามที่ภิกษุเหล่านี้กล่าวหา พระทัพพมัลลบุตรกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคย่อมทรงทราบว่า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ทัพพะ บัณฑิตย่อมไม่แก้คำกล่าวหาอย่างนี้ ถ้าเธอทำก็จงบอกว่าทำ ถ้าเธอไม่ได้ทำก็จงบอกว่าไม่ได้ทำ ท่านพระทัพพมัลลบุตรกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ตั้งแต่เกิดมา ข้าพระพุทธเจ้าไม่รู้จักการเสพเมถุนแม้ในความฝัน ไม่จำต้องกล่าวถึงเมื่อตอนตื่นอยู่ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้น เธอทั้งหลายจงสอบถามภิกษุเหล่านี้ แล้วเสด็จจากที่ประทับเข้าพระวิหาร หลังจากนั้นภิกษุทั้งหลายสอบถามพระเมติยะและพระภุมมจกะ เมื่อถูกสอบถามจึงได้รับสารภาพเรื่องนั้น ภิกษุทั้งหลายถามว่า พวกท่านอ้างเอาบางส่วนแห่งอธิกรณ์เรื่องอื่นเป็นเลสใส่ความพระทัพพมัลลบุตรด้วยอาบัติปาราชิกหรือ ท่านทั้งสองยอมรับ บรรดาภิกษุผู้มักน้อยพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพระเมติยะและพระภุมมจกะจึงอ้างเอาบางส่วนแห่งอธิกรณ์เรื่องอื่นเป็นเลสใส่ความพระทัพพมัลลบุตรด้วยอาบัติปาราชิกเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิท่านทั้งสองโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพระเมติยะและพระภุมมจกะว่า ภิกษุทั้งหลาย ทราบว่าพวกเธออ้างเอาบางส่วนแห่งอธิกรณ์เรื่องอื่นเป็นเล่ห์ใส่ความทัพพมัลลบุตรด้วยอาบัติปาราชิกจริงหรือ พวกเธอทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงอ้างเอาบางส่วนแห่งอธิกรณ์เรื่องอื่นเป็นเล่ห์ใส่ความทัพพมัลลบุตรด้วยอาบัติปาราชิกเล่า โมฆบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส แล้วรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใดขัดเคืองมีโทสะไม่แช่มชื่น อ้างเอาบางส่วนแห่งอธิกรณ์เรื่องอื่นเป็นเล่ห์ใส่ความภิกษุด้วยอาบัติปาราชิก โดยมุ่งหมายว่า ทำอย่างไรจึงจะให้ภิกษุนั้นพ้นจากพรหมจรรย์นี้ได้ ครั้นสมัยต่อจากนั้น อันผู้ใดผู้หนึ่งโจทก็ตาม ไม่โจทก็ตาม อธิกรณ์นั้นเป็นอธิกรณ์เรื่องอื่น อ้างเอาบางส่วนเป็นเลส และภิกษุยอมรับผิด เป็นสังฆาทิเศษ เรื่องพระเมติยะและพระภุมมจกะจบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่าก็ใด คือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าก็ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่า ที่ชื่อว่าภิกษุ เพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ คำว่าภิกษุหมายถึงภิกษุอื่น คำว่าขัดเคือง มีโทสะ คือโกรธไม่พอใจ ไม่ชอบใจ แค้นใจ เจ็บใจ คำว่าไม่แช่มชื่น คือไม่แช่มชื่นเพราะความโกรธนั้น เพราะมีโทสะนั้น เพราะไม่พอใจนั้น และเพราะไม่ชอบใจนั้น คำว่า แห่งอธิกรณ์เรื่องอื่น คือเป็นอาบัติส่วนอื่น หรือเป็นอธิกรณ์ส่วนอื่น อธิกรณ์ที่ชื่อว่าเป็นเรื่องอื่นจากอธิกรณ์ อธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องอื่นจากอธิกรณ์อย่างไร 1. วิวาทาธิกรณ์เป็นเรื่องอื่นจากอนุวาทาธิกรณ์ อาปัตตาธิกรณ์และกิจจาธิกรณ์ 2. อนุวาทาธิกรณ์เป็นเรื่องอื่นจากอาปัตตาธิกรณ์ กิจจาธิกรณ์และวิวาทาธิกรณ์ 3. อาปัตตาธิกรณ์เป็นเรื่องอื่นจากกิจจาธิกรณ์ วิวาทาธิกรณ์และอนุวาทาธิกรณ์ 4. กิจจาธิกรณ์เป็นเรื่องอื่นจากวิวาทาธิกรณ์ อนุวาทาธิกรณ์และอาปัตตาธิกรณ์ อธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องอื่นจากอธิกรณ์อย่างนี้ อธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องเดียวกับอธิกรณ์ อธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องเดียวกับอธิกรณ์อย่างไร 1. วิวาทาธิกรณ์เป็นเรื่องเดียวกับวิวาทาธิกรณ์ 2. อนุวาทาธิกรณ์เป็นเรื่องเดียวกับอนุวาทาธิกรณ์ 3. อาปัตตาธิกรณ์เป็นเรื่องเดียวกับอาปัตตาธิกรณ์ก็มี เป็นเรื่องอื่นจากอาปัตตาธิกรณ์ก็มี อาปัตตาธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องอื่นจากอาปัตตาธิกรณ์ อาปัตตาธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องอื่นจากอาปัตตาธิกรณ์อย่างไร 1. เมถุนธรรมปาราชิกาบัติเป็นเรื่องอื่นจากอทินนาทานาปาราชิกาบัติ มนุสสวิคหะปาราชิกาบัติและอุตริมนุสธรรมปาราชิกาบัติ 2. อทินนาทานะปาราชิกาบัติเป็นเรื่องอื่นจากมนุสสวิคหะปาราชิกาบัติ อุตริมนุสธรรมปาราชิกาบัติและเมถุนธรรมปาราชิกาบัติ 3. มนุสสวิคหปาราชิกาบัติเป็นเรื่องอื่นจากอุตริมนุสธรรมปาราชิกาบัติ เมถุนธรรมปาราชิกาบัติและอทินนาทานปาราชิกาบัติ 4. อุตริมนุสธรรมปาราชิกาบัติเป็นเรื่องอื่นจากเมถุนธรรมปาราชิกาบัติ อทินนาทานปาราชิกาบัติและมนุสสวิคหปาราชิกาบัติ อาปัตตาธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องอื่นจากอาปัตตาธิกรณ์อย่างนี้ อาปัตตาธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องเดียวกับอาปัตตาธิกรณ์ อาปัตตาธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องเดียวกับอาปัตตาธิกรณ์อย่างไร 1. เมถุนธรรมปาราชิกาบัติเป็นเรื่องเดียวกับเมถุนธรรมปาราชิกาบัติ 2. อทินนาทานปาราชิกาบัติเป็นเรื่องเดียวกับอทินนาทานปาราชิกาบัติ 3. มนุสสวิคหปาราชิกาบัติเป็นเรื่องเดียวกันกับมนุสสวิคหปาราชิกาบัติ 4. อุตริมนุสธรรมปาราชิกาบัติเป็นเรื่องเดียวกับอุตริมนุสธรรมปาราชิกาบัติ อาปัตตาธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องเดียวกับอาปัตตาธิกรณ์อย่างนี้ กิจจาธิกรณ์เป็นเรื่องเดียวกับกิจจาธิกรณ์ อธิกรณ์ชื่อว่าเป็นเรื่องเดียวกับอธิกรณ์อย่างนี้ เลส10อย่าง ชื่อว่าเลสในคำว่าอ้างเอาบางส่วนเป็นเลส อธิบายว่า เลสมี10อย่างได้แก่ เลสคือชาติกำเนิดหนึ่ง เลสคือชื่อหนึ่ง เลสคือตระกูลหนึ่ง เลสคือรูปลักษณ์หนึ่ง เลสคืออาบัติหนึ่ง เลสคือบาทหนึ่ง เลสคือจีวรหนึ่ง เลสคือพระอุปัชฌาย์หนึ่ง เลสคือพระอาจารย์หนึ่ง เลสคือเสนาสนะหนึ่ง อธิบายเลส10อย่าง ชื่อว่าเลสคือชาติกำเนิดอธิบายว่า ภิกษุผู้โจทย์ได้เห็นภิกษุผู้เป็นวรรณกษัตริย์ต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งผู้เป็นวรรณกษัตริย์จึงโจทย์ว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุผู้เป็นวรรณกษัตริย์ต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะไม่เป็นเชื้อสายสักยะบุตรท่านร่วมอุโบสถปวารณาหรือสังฆกรรมไม่ได้ ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ภิกษุผู้โจทย์ได้เห็นภิกษุผู้เป็นวรรณพราหมณ์ ละถึงเห็นภิกษุผู้เป็นวรรณแพทย์ เห็นภิกษุผู้เป็นวรรณสูตรต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งผู้เป็นวรรณสูตรจึงโจทย์ว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุผู้เป็นวรรณสูตรต้องอาบัติปาราชิก ท่านไม่เป็นสมณะไม่เป็นเชื้อสายสักยะบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ชื่อว่าเลศคือชื่อ อธิบายว่า ภิกษุผู้โจทได้เห็นพระพุทธรักขิต ละถึง ได้เห็นพระธรรมรักขิต ได้เห็นพระสังฆรักขิตต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งผู้ชื่อว่าสังฆรักขิตจึงโจทว่า ข้าพเจ้าเห็นพระสังฆรักขิตต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสักยะบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ชื่อว่าเลศคือตระกูล อธิบายว่า ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุในตระกูลโคตมะ ละถึง ได้เห็นภิกษุในตระกูลโมคคลานะ ได้เห็นภิกษุในตระกูลกัจจายนะ ได้เห็นภิกษุในตระกูลวาสิทธะต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งในตระกูลวาสิทธะจึงโจทว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุในตระกูลวาสิทธะต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสักยะบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ชื่อว่าเลศคือรูปลักษณ์ อธิบายว่า ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุสูง ละถึง ได้เห็นภิกษุต่ำ ได้เห็นภิกษุผิวดำ ได้เห็นภิกษุผิวขาวต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งผู้มีผิวขาวจึงโจทว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุผิวขาวต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสักยะบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ชื่อว่าเลศคืออาบัติ อธิบายว่า ภิกษุผู้โจทเห็นภิกษุต้องอาบัติเบา ถ้าโจทภิกษุนั้นด้วยอาบัติปาราชิกว่า ข้าพเจ้าเห็นท่านต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสักยบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ชื่อว่าเลขคือบาท อธิบายว่า ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุใช้บาทโลหะ ละถึง ได้เห็นภิกษุใช้บาทดินเหนียว ได้เห็นภิกษุใช้บาทเคลือบ ได้เห็นภิกษุใช้บาทดินธรรมดา ต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งใช้บาทดินธรรมดาจึงโจทว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุใช้บาทดินธรรมดาต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสักยะบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ชื่อว่าเลศคือจีวร อธิบายว่า ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุผู้ใช้ผ้าบังสุกุล ละถึง เห็นภิกษุผู้ใช้ผ้าคหบดี ต้องอาบัติปาราชิก ครั้นได้เห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งผู้ใช้ผ้าคหบดีจึงโจทว่า ข้าพเจ้าได้เห็นภิกษุผู้ใช้ผ้าของคหบดีต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสักยบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ชื่อว่าเลสคือพระอุปชา อธิบายว่า ภิกษุผู้โจทย์ได้เห็นภิกษุผู้เป็นสัทธิวิหาริกของพระอุปชาชื่อนี้ ต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่ง ผู้เป็นสัทธิวิหาริกของพระอุปชาชื่อนี้จึงโจทย์ว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุผู้เป็นสัทธิวิหาริกของพระอุปชาชื่อนี้ต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสักยบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ชื่อว่าเลสคืออาจารย์ อธิบายว่า ภิกษุผู้โจทย์ได้เห็นภิกษุผู้เป็นอันเตวาสิกของพระอาจารย์ชื่อนี้ต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งผู้เป็นอันเตวาสิกของพระอาจารย์ชื่อนี้ จึงโจทย์ว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุผู้เป็นอันเตวาสิกของพระอาจารย์ชื่อนี้ต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสักยบุตร ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ชื่อว่าเลสคือเสนาสนะ อธิบายว่า ภิกษุผู้โจทย์ได้เห็นภิกษุอยู่ในเสนาสนะชื่อนี้ ต้องอาบัติปาราชิก ครั้นเห็นภิกษุอีกรูปหนึ่งอยู่ในเสนาสนะชื่อนี้ จึงโจทย์ว่า ข้าพเจ้าเห็นภิกษุผู้อยู่ในเสนาสนะชื่อนี้ ต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสักยบุตร ท่านร่วมอุโบสถ ปวารณา หรือสังฆกรรมไม่ได้ ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด สิกขาบทวิภังค์ คำว่าด้วยอาบัติปาราชิก คือด้วยอาบัติปาราชิกสี่ข้อใดข้อหนึ่ง คำว่าใส่ความได้แก่ โจทเองหรือสั่งให้ผู้อื่นโจท คำว่าทำอย่างไรจึงจะให้ภิกษุนั้นพ้นจากพรหมจรรย์นี้ได้ ความว่าให้พ้นจากความเป็นภิกษุ ให้พ้นจากสมณธรรม ให้พ้นจากศีลขันธ์ ให้พ้นจากคุณคือตบะ คำว่า ครั้นสมัยต่อจากนั้น ความว่า ล่วงขณะ ระยะ ครู่ที่ภิกษุถูกใส่ความไปแล้ว คำว่า อันผู้ใดผู้หนึ่งโจทก็ตาม คือจะมีผู้เชื่อถือตามเรื่องที่ทำให้ภิกษุนั้นถูกใส่ความก็ตาม คำว่าไม่โจทก็ตาม คือไม่มีใครๆกล่าวถึงภิกษุนั้น ชื่อว่า อธิกรณ์ได้แก่ อธิกรณ์สี่อย่าง คือวิวาทาธิกรณ์ อนุวาทาธิกรณ์ อาปัตตาธิกรณ์ และกิจจาธิกรณ์ คำว่า อ้างเอาบางส่วนเป็นเลส คือถือเอาเลส10อย่างนั้นอย่างใดอย่างหนึ่ง คำว่า และภิกษุยอมรับผิด ความว่า ภิกษุนั้นยอมรับว่าข้าพเจ้าพูดคำไร้ประโยชน์ พูดเท็จ พูดไม่จริง ไม่รู้จึงพูด คำว่า สังฆาทิเศษความว่าสำหรับอาบัตินั้น สงฆ์เท่านั้นให้ปริวาส เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสเรียกว่า เป็นสังฆาทิเศษ บทภาชนี เอเกกะมูลจัก โจทภิกษุผู้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษมีความเห็นอาบัติสังฆาทิเศษว่าเป็นอาบัติสังฆาทิเศษ ถ้าเธอโจทภิกษุนั้นด้วยอาบัติปาราชิกว่า ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสักยบุตร ท่านร่วมอุโบสถ ปวารณาหรือสังฆกรรมไม่ได้ แม้อย่างนี้ อธิกรณ์นั้นย่อมเป็นข้ออื่น และเธออ้างเอาเป็นเลสต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษแต่มีความเห็นอาบัติสังฆาทิเศษว่าเป็นอาบัติทุลใจ ถ้าเธอโจทภิกษุนั้นด้วยอาบัติปาราชิกว่า ท่านไม่เป็นสมณะ ละถึง แม้อย่างนี้ อธิกรณ์นั้นย่อมเป็นอาบัติข้ออื่นและเธออ้างเอาเป็นเลสต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษแต่มีความเห็นอาบัติสังฆาทิเศษว่าเป็นอาบัติปาจิตตี ถ้าเธอโจทภิกษุนั้นด้วยอาบัติปาราชิกว่า ท่านไม่เป็นสมณะ แม้อย่างนี้ อธิกรณ์นั้นย่อมเป็นอาบัติข้ออื่นและเธออ้างเอาเป็นเลสต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษแต่มีความเห็นอาบัติสังฆาทิเศษว่าเป็นอาบัติปาติเทสนียะ มีความเห็นอาบัติสังฆาทิเศษว่าเป็นอาบัติทุกกฎ มีความเห็นอาบัติสังฆาทิเศษว่าเป็นอาบัติทุพภาสิต ถ้าเธอโจทภิกษุนั้นด้วยอาบัติปาราชิกว่าท่านไม่เป็นสมณะ แม้อย่างนี้ อธิกรณ์นั้นย่อมเป็นอาบัติข้ออื่นและเธออ้างเอาเป็นเลสต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด โจทภิกษุผู้ต้องอาบัติทุลใจ ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติทุลใจ มีความเห็นอาบัติทุลใจว่าเป็นอาบัติทุลใจ ละถึง มีความเห็นอาบัติทุลใจว่าเป็นอาบัติปาจิตตี มีความเห็นอาบัติทุลใจว่าเป็นอาบัติปาติเทสนียะ มีความเห็นอาบัติทุลใจว่าเป็นอาบัติทุกกฎ มีความเห็นอาบัติทุลใจว่าเป็นอาบัติทุพภาสิต มีความเห็นอาบัติทุลใจว่าเป็นอาบัติสังฆาทิเศษ ถ้าโจทภิกษุนั้นด้วยอาบัติปาราชิกว่า ท่านไม่เป็นสมณะ แม้อย่างนี้ อธิกรณ์นั้นย่อมเป็นอาบัติข้ออื่น และเธออ้างเอาเป็นเลส ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด โจทภิกษุผู้ต้องปาจิตตี ปาติเทสนียะ ทุกกฎ ทุพภาสิต ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติปาจิตตี ละถึง ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติปาติเทสนียะ ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติทุพภาสิต มีความเห็นอาบัติทุพภาสิตว่าเป็นอาบัติทุพภาสิต มีความเห็นอาบัติทุพภาสิตว่าเป็นอาบัติสังฆาทิเศษ มีความเห็นอาบัติทุพภาสิตว่าเป็นอาบัติทุลใจ มีความเห็นอาบัติทุพภาสิตว่าเป็นอาบัติปาจิตตี มีความเห็นอาบัติทุพภาสิตว่าเป็นอาบัติปาติเทสนิยะ มีความเห็นอาบัติทุพภาสิตว่าเป็นอาบัติทุกกฎ ถ้าโจทภิกษุนั้นด้วยอาบัติปาราชิกว่า ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายสักยบุตร ท่านร่วมอุโบสถ ปวารณาหรือสังฆกรรมไม่ได้ แม้อย่างนี้ อธิกรณ์นั้นย่อมเป็นอาบัติข้ออื่น และเธออ้างเอาเป็นเลส ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด พึงรวมอาบัติแต่ละอย่างแต่ละอย่างให้เป็นมูลแล้วผูกเป็นจักร สั่งให้โจทภิกษุผู้ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษ มีความเห็นอาบัติสังฆาทิเศษว่าเป็นอาบัติสังฆาทิเศษ แล้วสั่งให้โจทภิกษุนั้นด้วยอาบัติปาราชิกว่า ท่านไม่เป็นสมณะ แม้อย่างนี้ อธิกรณ์นั้นย่อมเป็นอาบัติข้ออื่น และเธออ้างเอาเป็นเลส ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษ แต่มีความเห็นอาบัติสังฆาทิเศษว่าเป็นอาบัติทุลใจ ละถึง มีความเห็นอาบัติสังฆาทิเศษว่าเป็นอาบัติปาจิตตี มีความเห็นอาบัติสังฆาทิเศษว่าเป็นอาบัติปาติเทสนียะ มีความเห็นอาบัติสังฆาทิเศษว่าเป็นอาบัติทุกกฎ มีความเห็นอาบัติสังฆาทิเศษว่าเป็นอาบัติทุพภาสิต ถ้าสั่งให้โจทภิกษุนั้นด้วยอาบัติปาราชิกว่า ท่านไม่เป็นสมณะ แม้อย่างนี้ อธิกรณ์นั้นย่อมเป็นอาบัติข้ออื่น และเธออ้างเอาเป็นเลส ต้องอาบัติสังฆาทิเศษทุกๆคำพูด สั่งให้โจทภิกษุผู้ต้องอาบัติถุลลจัย ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติถุลลจัย มีความเห็นอาบัติถุลลจัยว่า เป็นอาบัติถุลลจัย ละถึง มีความเห็นอาบัติถุลลจัยว่า เป็นอาบัติปาจิตตีย์ มีความเห็นอาบัติถุลลจัยว่า เป็นอาบัติปาฏิเทสนียะ มีความเห็นอาบัติถุลลจัยว่า เป็นอาบัติทุกกฏ มีความเห็นอาบัติถุลลจัยว่า เป็นอาบัติทุพภาสิต มีความเห็นอาบัติถุลลจัยว่า เป็นอาบัติสังฆาทิเสส ถ้าสั่งให้โจทภิกษุนั้นด้วยอาบัติปาราชิกว่า ท่านไม่เป็นสมณะ แม้อย่างนี้ อธิกรณ์ย่อมเป็นอาบัติข้ออื่น และเธออ้างเอาเป็นเลส ต้องอาบัติสังฆาทิเสสทุกๆ คำพูด สั่งให้โจทภิกษุผู้ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ละถึง ปาฏิเทสนียะ ทุกกฏ ทุพภาสิต ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติปาจิตตีย์ ละถึง ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติปาฏิเทสนียะ ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติทุกกฏ ภิกษุผู้โจทได้เห็นภิกษุต้องอาบัติทุพภาสิต มีความเห็นอาบัติทุพภาสิตว่า เป็นอาบัติทุพภาสิต มีความเห็นอาบัติทุพภาสิตว่า เป็นอาบัติสังฆาทิเสส มีความเห็นอาบัติทุพภาสิตว่า เป็นอาบัติถุลลจัย มีความเห็นอาบัติทุพภาสิตว่า เป็นอาบัติปาจิตตีย์ มีความเห็นอาบัติทุพภาสิตว่า เป็นอาบัติปาฏิเทสนียะ มีความเห็นอาบัติทุพภาสิตว่า เป็นอาบัติทุกกฏ ถ้าสั่งให้โจทภิกษุนั้นด้วยอาบัติปาราชิกว่า ท่านไม่เป็นสมณะ ไม่เป็นเชื้อสายศากยบุตร ท่านร่วมอุโบสถ ปวารณา หรือสังฆกรรมไม่ได้ แม้อย่างนี้ อธิกรณ์นั้นย่อมเป็นอาบัติข้ออื่น และเธออ้างเอาเป็นเลส ต้องอาบัติสังฆาทิเสสทุกๆ คำพูด อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติ คือ 1. ภิกษุผู้สำคัญว่าเป็นอย่างนั้น โจทเองหรือสั่งให้ผู้อื่นโจท 2. ภิกษุวิกลจริต 3. ภิกษุต้นบัญญัติ ทุติยทุฏฐโทสสิกขาบทที่ 9 จบ